เปิดบันทึกโมนาลิซาความลับที่โลกไม่เคยรู้ ในโลกแห่งศิลปะมีผลงานชิ้นเอกอยู่มากมายที่ได้รับการยกย่องและชื่นชม แต่มีเพียงไม่กี่ชิ้นที่สามารถจุดประกายจินตนาการและความพิศวงได้เท่ากับภาพวาดโมนาลิซาผลงานอันล้ำค่าของ Leonardo Da Vinci จิตรกรอัจฉริยะแห่งยุคเรอเนซองส์ ภาพวาดที่ดูเรียบง่ายนี้ซ่อนเร้นความลับและเรื่องราวที่น่าทึ่งอยู่เบื้องหลัง รอยยิ้มอันลึกลับที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกหลงใหลมานานกว่า 500 ปี ย้อนกลับไปในต้นศตวรรษที่ 16 ประเทศอิตาลีเป็นศูนย์กลางแห่งการสร้างสรรค์ศิลปะและวิทยาศาสตร์ Leonardo Da Vinci กำลังอยู่ในช่วงที่ชีวิตรุ่งเรืองที่สุด ผลงานของเขามีความโดดเด่นด้วยเทคนิคที่ก้าวล้ำและความเข้าใจในกายวิภาคของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เขาได้รับการว่าจ้างจากฟรานเชสโก เดลโจคอนโด พ่อค้าผ้าชาวฟลอเรนซ์ผู้มั่งคั่ง ให้วาดภาพเหมือนของภรรยา ลิซา เดลโจคอนโด หรือที่รู้จักกันในนาม ลิซา เกราดินี การวาดภาพโมนาลิซาเริ่มขึ้นราวปีคศ 1503 และดำเนินไปอย่างยาวนาน เลโอนาร์โดทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับผลงานชิ้นนี้เป็นพิเศษ เขาไม่ได้เพียงแค่บันทึกภาพลักษณ์ของลิซ่า แต่ยังสอดแทรกเทคนิคที่เขาค้นคว้ามา เช่น การใช้สฟูมาโต หรือเทคนิคการไล่เฉดสีให้กลมกลืน จนเกิดเงาที่นุ่มนวล ทำให้ใบหน้าของโมนาลิซาดูมีมิติและราวกับมีชีวิตชีวา นอกจากนี้การเลือกฉากหลังที่เป็นทิวทัศน์อันกว้างไกลและดูไม่จริง ก็ยิ่งเพิ่มความลึกลับกับภาพ แต่สิ่งที่ทำให้โมนาลิซาเป็นที่จดจำและถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุด คือรอยยิ้มอันเป็นปริศนา ทำไมรอยยิ้มของเธอจึงดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปตามมุมมองของผู้มอง ทำไมดวงตาของเธอจึงดูราวกับจะติดตามเราไปทุกที่ ความลึกลับเหล่านี้เองที่ทำให้เกิดทฤษฎีมากมาย บ้างก็ว่าเลโอนาร์โดใช้เทคนิคพิเศษในการวางตำแหน่งการมองเห็นของผู้ชม บ้างก็ว่ารอยยิ้มนั้นสะท้อนถึงความสุข ความเศร้า หรือแม้กระทั่งความเย้ยหยัน หลังจากเลโอนาร์โดเสียชีวิต ภาพโมนาลิซาได้เดินทางข้ามทวีปไปหลายครั้ง ถูกซื้อโดยพระเจ้าฟรองซัวที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศส และได้มาประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟวร์กรุงปารีสจนถึงปัจจุบัน การถูกขโมยในปีคศ 1911 ก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของภาพวาดนี้โด่งดังไปทั่วโลก จนกลายเป็นภาพวาดที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ ผลกระทบของโมนาลิซามีมากกว่าแค่ในวงการศิลปะ ภาพวาดนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะยุคเรอเนซองส์ เป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน นักประวัติศาสตร์ และผู้คนทั่วโลกตลอดมา รอยยิ้มของเธอได้จุดประกายการถกเถียง การวิจัย และการตีความที่หลากหลายไม่สิ้นสุด ทำให้เราตระหนักถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของศิลปะในการสะท้อนความซับซ้อนของมนุษย์ บทเรียนที่เราได้รับจากเรื่องราวของโมนาลิซาคือ ความงามที่แท้จริงมักมาพร้อมกับความลึกลับบางอย่าง และบางครั้งความลับที่ซ่อนอยู่ก็คือสิ่งนั้นมีคุณค่าเหนือกาลเวลา ผลงานของ Leonardo Da Vinci สอนให้เรามองลึกลงไปเบื้องหลังสิ่งที่ตาเห็น และค้นหาความหมายที่ซ่อนเร้นอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ราวกับรอยยิ้มอันเป็นปริศนาที่ยังคงท้าทายให้เราไขความลับของเธอต่อไป